เกิดเป็นคนอย่าทำตัวเป็นควาย ที่ไปไหนมาไหน ก็ต้องมีเขา สั่นดอกว่า เช้าวันเสาร์ นะครับ มันหยุดสุดสัปดาห์ครับพี่น้อง เลี้ยงควายเหมือนเดิม อยู่กับสิ่งที่เขาหักครับพี่น้อง สาวดอกคูณนะครับ
เหลียวแนมฟ้าเห็นเมฆ
หลานดาวซีพี่
น้อยลอยวน
ขณะนี้
พายคิดถึงคนเคยหัก
ท้อง เจ็ดแปดเดือนแล้วครับพี่น้อง
กา
ท้องเพชรสยามนะครับ
ลม
อีกบ่กี่เดือนนะครับ
พันต่อ
ได้รู้กันว่า
จนมีน้ำ
ลูกเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ
เจ้าสิฮู้บ่ว่าคนทาง
สาวท้องแรกนะครับผมฝากติดตามนะครับเด้อ
คำคันน้อง
อยู่กับสิ่งที่เฮาเฮ็ดและ
หมายปองยังคง
ฮักสิ่งที่เฮาเฮ็ดครับพี่น้อง
ฝากคำล่อง
เฮ็ดแล้วสิ
ลอย